นี่นะคะคือที่พักของเราในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านค่ะ อยู่ที่เขาค้อนะคะ นี่เราได้พักรถบ้านด้วย ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ มีหลายคันเลยค่ะ มีข้างล่างด้วย วิวสวยมากเลยนะคะ เช้าๆจะเห็นทะเลหมอกไหมเอ่ย นี่ค่ะรถบ้านของเราค่ะ นี่ เห็นได้ในหนังฝรั่งนะคะ ที่เวลาไปอเมริกาเขาก็จะมีรถลากแบบนี้กัน ตอนที่ไปอเมริกาก็ไม่ได้นั่ง รถนอนแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกของครอบครัวนะคะ ที่ได้มาพักที่นี่นะคะ เหมือนในหนังฝรั่งเลย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะ เปิดเข้ามาข้างในค่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะ นี่นะคะมี เตียงนี้1เตียง นี่นะคะ ภายในรถบ้านก็จะกว้างนะคะ นี่กว้างประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยว เห็นไหมคะ มีแอร์นะคะ นี่แอร์ แล้วก็ข้างบน ดูดาวค่ะ คืนนี้ดูดาวได้เลย แล้วก็มี เดี๋ยวหมุนทางนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ มีเตียงนอน ไม่ได้มีเตียงเดียวนะคะ มี2เตียง ตรงนู้นอีกค่ะ ตรงนู้นอีกเตียงหนึ่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีเตา อบ เตาแก๊ส แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย แล้วก็มีไมโครเวฟค่ะ นี่ห้องน้ำ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูก่อน
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ อาบน้ำในนี้เลย นี่เป็นตู้อาบน้ำค่ะ มีตู้อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำด้วย ก็สะดวกสบายดีนะคะ ต่อไป มีครัวด้วย นี่ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้นอนรถบ้านค่ะ
อ๋อไมโครเวฟ oven
โอเคมากเลยนะคะ
ไมโครเวฟให้ด้วย
มีไมโครเวฟด้วย โอ้ดีมากเลยค่ะ
อันนี้แอร์อยู่หัวนอนเนาะ
อุ้ยน่าเอาอาหารมาอุ่นทาน มีแต่มาม่ามา สวยมากค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ มีเครื่องทำความร้อนด้วยนะคะ แต่ว่าคงไม่ได้เปิดคืนนี้เปิดแต่แอร์ค่ะ ที่ชาร์จมี2ที่เลยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ น่าจะมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อน
อาหารอะไรที่แช่ตู้เย็นแล้ว
หาก่อน อ๋อนี่ก็เป็นชั้นเก็บของนะคะ ตู้เย็นนะคะ เปิดตู้เย็นมา ตู้เย็นก็จะเย็นช้านิดนึงค่ะ
หนูไว้หัว
นี่ค่ะ
แล้วแต่หนูเอาไม่ให้ลืมของอ่ะ
ผ้าม่านนะคะ นี่งัดขึ้นงัดลงที่ประตูได้ด้วย นี่ประตู เปิดประตู ก็มีระบบล็อกอย่างนี้นะคะ ตอนคืนก็ปลอดภัยค่ะ
ที่สองอันนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งชิลๆปาร์ตี้กันคืนนี้นะคะ
ยืมอันนู้นมา
นี่นะคะ อากาศข้างนอกค่ะ นี่ก็ปาร์ตี้เล็กๆกันนะคะ แล้วก็เห็นดาวด้วยค่ะ เห็นไหมเอ่ย มีดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ อาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น <laughs> นี่นะคะก็ให้ดูว่าห้องกว้างมากเลยนะคะ เราก็นอนสบายเลยค่ะ คืนนี้ก็คงนอนหลับฝันดีนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ย หนาวมากๆเลยค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what
หลับสบายมากเลยค่ะ ตื่นแล้ว
and I'm always lost.
เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีมาก 21 องศาค่ะ ก็เลยนอนเร็วกว่าปกตินะคะ นอนประมาณ 3 ทุ่มได้ค่ะ เช้ามาก็เลยสดชื่นมาก ก็คือแนะนำให้มาเลยนะคะ ที่นี่ค่ะ อิสระวัลเล่นะคะ ที่เขาค้อค่ะ
Nowhere else
นี่ค่ะอาหารเช้าของเรานะคะ
All I do
โจ๊กไข่ต้มแอปเปิ้ลนมเปรี้ยวค่ะ
I can make it.
นี่ค่ะท้องฟ้าตอนเช้านอกห้องนะคะ อากาศสดชื่นมากค่ะ นั่งทานอาหารชิลๆค่ะ อย่างในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีบริการอาหารเช้าสำหรับที่นี่นะคะ เราก็เลยหาทานเองค่ะ แต่ว่าเจ้าของก็ใจดีนะคะ ลดค่าอาหารเช้าให้ด้วยค่ะ
You lead me, you You make me hope again.
หอมมาก อากาศก็ดีมากเลยค่ะที่นี่นะคะ ทานไปชมวิวไปค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ไปถ่ายรูปกันค่ะ
นี่นะคะ ให้ดูในส่วนของหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของรถบ้านก็จะเปิดได้ด้วยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เราก็หมุนเปิดปิดตรงนี้ได้เลย นี่เวลาเราจะปิดเราก็ปิดแบบนี้ค่ะ เขาจะปิดเข้ามาแล้ว
ก็ถือเป็นการเปลี่ยนประสบการณ์ในการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอนในรถบ้านเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ บรรยากาศภายนอกนะคะ ก็อากาศดีมากเลยค่ะ ข้างล่างมีรถบ้านอยู่เยอะมากเลยนะคะ นี่มีหลายคันเลยนะคะ
I need somebody who can love me.
เมื่อเช้าท้องฟ้าสดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มจะ มีเมฆแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าดีกว่านะคะ นี่ข้างหลังนะคะ อันนี้คือรถบ้านของเราค่ะ ให้ดู ถ่ายเองค่ะ ไม่มีใครถ่ายให้ เห็นไหมคะ อยู่บนยอดเขาเลย ก็มีรถบ้านอยู่ข้างๆด้วย อากาศดีมาก ท้องฟ้าก็อากาศดีค่ะ มีเมฆ เริ่มมีเมฆแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยพามาเดินดู รถบ้านนะคะ แต่ละหลังเลยค่ะ คันนี้นะคะ น่ารักเชียว เดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปข้างล่างกันนะคะ เราพักคันนี้ค่ะ คันนี้เลย นี่ด้านบนเป็นภูเขานะคะ ตอนนี้เมฆกำลังครึ้มเลยค่ะ เมื่อเช้าเนี่ย แดดออกเยอะเลยนะคะ เราพักคันนี้ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่า ด้านบนก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศที่นี่โดยรวมสวยนะคะ แล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ มีบ้านพักด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากนอนรถบ้าน ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามมากค่ะวันนี้ <laughs> อากาศดีเลยทีเดียว เดี๋ยวไปข้างล่างกัน เดินออกมาด้านหลัง ข้างบนมีอยู่2คัน นอนสูงๆหน่อย ข้างล่างก็ วิว ประมาณนี้ ถ้ามาพักกันหลายๆครอบครัวก็คงจะสนุกดีนะคะ วิวข้างๆก็เป็นป่าค่ะกลางคืนมีเสียงจักจั่นเสียงนกเสียงลม ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงลมค่ะ ชัดเลยทีเดียว น่ารักอยากอยู่หลายๆคืน ชอบตรงแบบนั่งแล้วมองภูเขาตอนเช้าๆเนี่ย อากาศดีจังเลยค่ะ ถ้าอยู่บ้านพักตรงนั้นก็ไม่แพงนะคะ ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้เป็นในสวนบ้านพักนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ราคาปัจจุบันนะคะที่สอบถามก็คือคืนละ 1,500 ค่ะ ส่วนรถบ้านที่เรามาพักนะคะ คืนละ 2,500 นะคะ นี่ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
เตรียมเดินทางต่อเลยค่ะ
ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ข้างหลังอากาศดีมาก
แวะร้านกาแฟ The GM Bar นะคะ ร้านนี้ถ่ายรูปสวยดีค่ะ สำหรับคืนที่2นะคะ พักกันที่ฟ้าใสหมอกสวยค่ะ หวังว่าจะได้เห็นทะเลหมอกนะคะ ถ้าพักที่นี่นะคะ จะต้องขับรถเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขึ้นเนินลงเนินสูงมากค่ะ ในยามค่ำคืนนะคะ ก็นั่งทานหมูกระทะกันสนุกดีค่ะ พอตอนเช้านะคะ เราออกมาเดินเล่นนะคะ สวยดีค่ะ แต่ว่าเห็นหมอกไกลๆ เราไม่เห็นทะเลหมอกเต็มๆนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนไม่ตกค่ะ ถ้าใครอยากจะพักในเต็นท์ก็มีนะคะ มีที่พักแบบเป็นเต็นท์ไม่ต้องเตรียมมาเลยค่ะ
แถวนี้ปลูกสตรอเบอรี่เยอะนะคะ ตลอดทางเลยค่ะ
นี่เป็นวันหยุดยาวนะคะ ตรงนี้รถจะติดนิดนึงค่ะ เพราะว่าทุกคนต่างก็จะมาถ่ายรูปกับดอกมาการเร็ตนะคะ เราก็ต้องแวะเลยค่ะ เราก็แวะเก็บภาพที่ร้านกาแฟนะคะ บนยอดเขาของทุ่งดอกมาการเร็ตเนี่ยค่ะ ชื่อว่าร้าน Gino Cafe นะคะ สวยดีค่ะ
이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고.
นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือ Flower Farm นะคะ ไม่ได้แวะนะคะ แค่ผ่านๆก็จะเป็น ดอกไม้สีเหลืองน่ารักเลยค่ะ
ระหว่างทางนะคะเราก็จะเจอร้านขายของฝากของชุมชนนะคะ มีผักผลไม้สดดีค่ะ แล้วก็แบบลูกใหญ่มากๆด้วย มีสินค้าพื้นเมืองให้เลือกซื้อนะคะ ท่านใดอย่าพลาดที่จะแวะนะคะ แล้วซื้อลงไปนะคะ ซื้อกลับไป เพราะว่าข้างล่างอาจจะไม่มีเหมือนข้างบนเขาค้อนี้นะคะ ซื้อที่นี่เลยค่ะ เราก็จะเห็นน้องๆนะคะ ที่เขาแต่งชุดชาวเขานะคะ มาขายของน่ารักน่ารัก อย่าลืมอุดหนุนพวกน้องๆด้วยนะคะ
อะโวคาโดใหญ่มาก
อย่างเงี้ยตัวใหญ่
นี่ใหญ่มากเลยค่ะ ร้านอะไรคะพี่ชื่อร้าน
ธนัญชยาค่ะ
ธนชยานี่ ร้านนี้จะใหญ่กว่าทุกร้านเลยนะคะ
ต้มอร่อยไหม
เอาโลหรือ2 โลพี่ ส้มโอใหญ่มาก
เราก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะคะ บังเอิญไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่ง แต่เขายังสร้างไม่เสร็จ ก็เลยอดทานกาแฟ แต่ดูวิวข้างล่างนะคะ เราจะรู้ว่า โอ้สุดยอดมากค่ะ ที่นี่นะคะ ชื่อว่า Mango Valley Campground ค่ะ มีที่พักนะคะ อยู่ด้านล่าง แล้วก็จะเห็นภูเขาโดยรอบเป็น 360 องศาเลยค่ะ เป็นเวิ้งเลยค่ะ ที่นี่นะคะ สอบถามจาก คนที่อยู่แถวนั้นนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะมีกองถ่ายมาถ่ายละครด้วยนะคะ แล้วก็วันหยุดยาวเนี่ยเต็มตลอดเลยค่ะ ก็คือท่านใดอยากสนใจไปพักนะคะ วิวสวยๆแบบนี้ก็จองได้ จะเป็นบ้านกระท่อมไม้น่ารักเล็กๆนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่พักตรงนี้นะคะ จะอยู่ห่างไกลจากตรงโซนไปรษณีย์นะคะ จะอยู่โดดเดี่ยวในหุบเขานี้เลยค่ะ มีที่เดียวอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ท่านใดเลือกมาพักตรงนี้ก็ถือว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ เราจะเดินทางต่อไปที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ที่นี่ก็จะผ่าน ที่ทานอาหารนะคะ ชื่อว่าโรงเตี๊ยมค่ะ ที่ร้านโรงเตี๊ยมมีร้านกาแฟนะคะ แล้ววิวก็สวยดีค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ข้างๆกันอีกหลายร้านนะคะ ร้านดังก็อยู่แถวนี้เลยค่ะ ถ้ามาเขาค้อนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปไหว้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ที่นี่นะคะ เส้นทางนั้นฮาฤโหดมากค่ะ และวันที่ไปเนี่ยนะคะ ก็คือคนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะ ก่อนกลับนะคะ เราก็แวะที่ร้านกาแฟนะคะ นอ Mountain Cafe ค่ะ อยู่ที่เขาตะนอค่ะ ร้านนี้ เป็นรถบ้านน่ารักน่ารักนะคะ ชงกาแฟอยู่บนรถบ้านเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งให้ทานอาหารด้วยนะคะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ เราก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะเช็คอินแล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เราก็ได้ไปแวะหาร้านของเพื่อนนะคะ ชื่อว่าร้านมาซะคาเฟ่แอนด์แคคตัสค่ะ สำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะคะ ชอบปลูกต้นไม้ลองแวะดูร้านนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ให้เลือกซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะ ต้นไม้นี่จะเป็นพวกแคคตัสแล้วก็บอนสี หลายชนิดเลยค่ะ ไว้ประดับตกแต่งบ้าน เครื่องดื่มนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ ราคาถูกมากๆ แล้วก็ ขายแบบว่าขายอยู่ในบ้านนะคะ เป็นโฮมเมดเล็กๆ แล้วแต่ว่า ร้านใหญ่อยู่นะคะ มีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ สามารถที่จะมานั่งชิลๆได้เลยนะคะ สั่งอาหารก็มีเครื่องดื่มก็มี แล้วก็ช้อปปิ้งต้นไม้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเพลินกับการเดินชมต้นไม้มากเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ
Can you be my lover up until the very end?
เดี๋ยวขากลับเราจะไปแวะซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ แล้วก็ปลาส้มกำนันจุนกันค่ะ ที่ร้านของฝากนะคะ สำหรับวันหยุดยาวครั้งนี้ก็ต้อง พักกันแล้วนะคะ กลับไปทำงานต่อ ไปทำงานที่สวนต่อนะคะ แล้วท่านใดที่สนใจมายงชิดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ
I need somebody who can love me at my worst.